สำหรับคลิปนี้ครับเราจะพาแฟนๆครับไปชมบทวิเคราะห์ในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ แปด ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ที่สิงคโปร์ โดยคู่นำในรายการครับจะเป็นการป้องกันแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งในรุ่นฟลายเวทพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ โดยเจ้าของแชมป์โลกครับ Kicking Machine ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ นักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรครับ ส่วนผู้ท้าชิงที่มีดีกรีเป็นเจ้าของแชมป์ ONE มวยไทยในพิกัดเดียวกันครับ นั่นก็คือ The Iron Man รถถังจิตรเมืองนนท์นักชกวัย ยี่สิบห้า ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร อย่างที่หลายๆคนทราบกันเป็นอย่างดีครับว่าทั้งคู่ถูกจัดให้อยู่ในทำเนียบนักมวยไทยที่ดีที่สุดในไทย โดยน้ำหนักและพิกัดการชกค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้โคจรมาเจอกันสักทีครับ จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ล่าสุดครับ อัตราการต่อรองครับ เปิดให้รถถังในฐานะผู้ท้าชิง ได้เปรียบอยู่ราวๆ สามต่อสอง ซึ่งก็น่าจะประเมินจากไฟหลังนะครับ ที่รถถังชกได้คงเส้นคงวามากกว่า ชกได้แบบดุดันไม่เกรงใจใครมาโดยตลอด ในขณะที่ซุปเปอร์เล็กครับ ไฟหลังคว้าแชมป์มาด้วยการชนะคะแนนแดเนียลพัวตัสนักชกสเปน ซึ่งในไฟนั้นนักชกไทยสาวหมัดอัดอาวุธ จนเกือบจะเอาชนะน็อกได้ในยกที่สาม แต่หลังจากนั้นครับกลับออกอาการเหี่ยวปลายจนเกือบเสียท่าให้กับนักชกสเปน แต่สุดท้ายครับซุปเปอร์เล็กก็เอาชนะคะแนนไปได้แบบหวุดหวิด จากผลงานในไฟต์สุดท้ายครับก็พอจะบอกได้ถึงการยืนระยะของซุปเปอร์เล็ก ที่เวลาเจอกับการกดดันหนักๆก็มีแผ่วเหมือนกัน แถมรถถังครับได้ชื่อว่าเป็นนักชกที่มีเกมบุกอันโหดเหี้ยม ดุดันและออกได้อย่างต่อเนื่อง ก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับซุปเปอร์เล็กได้อย่างแน่นอน แถมไฟต์นี้ครับชกในกติกาแบบคิกบ็อกซิ่งอาวุธที่ซุปเปอร์เล็กพอจะใช้ในการเบรกเกมบุกอย่างศอกก็ถูกห้ามใช้ด้วย ไฟต์นี้ครับขอชี้ไปที่รถถังจิตรเมืองนนท์ครับ น่าจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนแล้วคว้าแชมป์ ONE คิกบ็อกซิ่งไปครองอีกเส้นได้อย่างยิ่งใหญ่ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ คู่นี้จะชกเป็นคู่นำในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ แปด เสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดในทุกแพลตฟอร์มของ ONE Championship สุดท้ายนี้ครับ แฟนๆ ในช่องของเราเชียร์ใครกันบ้างครับ และมองว่าใครน่าจะชนะ คอมเมนต์เข้ามาครับ